สวัสดีกู้คน วันนี้กิ๋นแก๋งหน่อ นี่ แก๋งหน่อ ใส่ผักหล้า ใส่บ่าแขว้ง มา มีแก๋งหน่อนะทุกคน เดี๋ยวก่อนเนอะ อวดหื้อหมดก่อน อันนี้มีน้ำพริกป๋ากับ หรือว่าน้ำพริกป๋ากระป๋อง <laughs> ทางเหนือก็จะฮ้องว่าป๋ากับนะคะ มากิ๋นก่อน เดี๋ยวก่อนเนอะ ปั้นข้าวก่อน วันนี้มี นี่ เดี๋ยวกดกล้องลงมาหน่อย มีน้ำพริกป๋ากระป๋อง แก๋งหน่อ แก๋งจิ๊นควาย แก๋งบอน ใส่จิ๊นควาย <laughs> อันนี้เรากิ๋นบ่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่กิ๋นจิ๊นควาย เราก็จะกิ๋นอันนี้กับน้ำพริกอ่องจิ๊นควาย เอาวางไว้นี่ก่อน อันนี้ตี้ปี้แจงกิ๋นบ่ได้ ปี้แจงจะเอาวางไว้ตังเพะ อันนี้กิ๋นได้เอามาวางไว้ตังนี้ นี่น้ำพริกป๋ากับ หรือว่าน้ำพริกป๋ากระป๋อง กิ๋นกับอะหยัง นี่ ผักตี้แม่ไปเก็บมาตะกี้ มีผักฮวนหมู ผักฮวนหมู ดอกแค เดี๋ยวก่อนเนอะ ผักหยังแหม ผักหนามมีไหนเหรอ อยู่ไหนนี่ละ มีผักหนามตวย อันนี้ผักแคบ โอ้ย ยอดอ้วนขนาด โอ้ย หิว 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 แล้วก็มีนี่ ผักกูด ผักกูดนี่สดๆ เลย กิ๋นคนเดียวดีกว่า บ่หื้อใผกิ๋นผักกูด เดี๋ยวปี้แจงจะกิ๋นอันนี้ก่อน แก๋งอันนี้ แก๋งหน่อ แก๋งหน่อนี่ พี่เขยเอาเก็บ ขุดหน่อมาหื้อตะวา ลำขนาด แก๋งหน่อใส่ปลาทู ปลาทูเค็ม แล้วก็ลำ ลำแต๊นะ อันนี้น้ำพริกปลากระป๋อง จิเลย ซึ่งมีคนกิ๋นตวยกั๋นน่ะ ลำมาก ผักกูด อุ้ย ลำอะ ลำขนาดเลย อุ้ย กิ๋นอันไหนก่อนดีเลยทุกคน อันนี้ผักหล้านะ ผักหล้า วิธีกิ๋น นี่ ก็ต้องเอา นี่ บ่แขว้ง เดี๋ยวต่อไป ผักฮวนหมู น้ำพริกปลากระป๋องนะทุกคน อย่างตำ ลำขนาดเลยอันนี้ เดี๋ยวคนจะถามว่าอะหยัง อันนี้อกไก่ อกไก่ละอบชีสไว้หื้อหลาน หลานยังบ่ตื่นเตื้อ อกไก่อบชีส เอามาอบ อบ อบ แล้วก็เอาชีสมาราดแล้วอบไว้ นุ่ม อันนี้ไว้หื้อหลานกิ๋น เอาไว้หื้อหลานสุดที่รักกิ๋น ป้ากิ๋นอันนี้ ผักหล้า ผักหล้าตรงเนี้ย เปิ้นแก๋งอะ เปิ้นจะแก๋งเป๋นยอดจะอี้เลยนะ เปิ้นบ่หั่น เปิ้นบ่แกะ เปิ้นบ่เยียะหยังสักอย่างอะ เอาใส่เป๋นยอดแล้วก็กิ๋น ลำ ลำขนาดเลย กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ไป กิ๋นข้าวก่อนเนาะ ได้กิ๋นเผื่อกู้คนเลย เดี๋ยวจะกิ๋นผักฮวนหมูเผื่อ ผักฮวนหมูคือนี่นะ เนี่ย เป๋นดอก มีมาเป๋นดอกเลยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะกิ๋นดอกนี่หื้อดูก็ได้เนาะ ดอกผักฮวนหมู นี่
ไล่ฟันไป
กิ๋นข้าวกั๋นแล้วเจ้า